สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาดูสวน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะลงมือปลูกปาล์ม การปลูกปาล์มนั้นเราต้องศึกษาเนื้อดินพื้นที่ดินของเราภูมิอากาศของเรานะคะ ที่ดินที่นี่เหมาะที่จะปลูกพันธุ์ ยูนิคก็ได้นะคะ พันธุ์ปาล์มเราก็ศึกษามาพอสมควร แต่ว่าเนื้อที่ตรงนี้ที่รองรับจะปลูกปาล์มในอนาคตคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เสร็จสิ้น เพราะว่ารอรถไถ รถไถที่จะเข้ามายัง เข้ามายังไม่ได้ เพราะว่าต้องไถผ่านสามตากแดดไปก่อน แล้วก็ ในเมื่อไถไถ ผ่านสามเสร็จ มันก็จะมีพวกโคนไม้กิ่งไม้ ที่ยังมีหลงเหลืออยู่ เราก็ต้องมาเก็บเองนะคะ ทุกคน ถ้าเราต้องการแบบประหยัดเราก็ต้องทำเอง วันนี้ก็ทำเองไปส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ อ่าเผาเนาะ เผาเพื่อจะให้ มันเรียบร้อย แล้วก็จะให้ลงผานสาม เออผานสามไถไปแล้วก็จะลง ผานเจ็ดรอบสุดท้าย หลังจากรอบสุดท้ายแล้วเราก็จะนำปาล์มมาลงที่นี่เพื่อปลูกนั่นเองนะคะ ทุกคน แต่ว่า เราได้คุยกันไปวันก่อนกับ ฟาร์มของพันปาล์มว่าจะรับเหมาของเรา แต่เนื่องด้วยของเรายังทำไม่เสร็จสิ้น เราก็เลยวันนี้มาเก็บงานนะคะ ทุกคน เก็บงานเผาเล็กๆน้อยๆ เผากระจุกกระจิกในพื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่ตรงนี้ การปลูกปาล์มมันก็จะมีระยะของห่าง การปลูกปาล์มห่าง เก้าคูณเก้า นะคะ ทุกคน และอายุไขของปาล์มก็ได้ สิบห้าถึงสามสิบ ปี เพราะนั้นเราต้องเลือกพันธุ์ให้ดีก่อนที่จะลงทุนนะคะ ทุกคน อันนี้ก็มา บอกเล่าพูดคุยกับเพื่อนๆ เพื่อเป็นแนวทางในการปลูกปาล์มที่จะไม่ต้องเอ่อเสียเวลา เกิดว่าเราลงทุนผิดปลูกไปแล้วมันก็จะไม่มีลูก กับเนื้อที่พื้นที่ที่ดินของเรานะคะ บางทีเราปลูกผิดพันธุ์ปาล์มที่มันควรจะไปอยู่อีกที่หนึ่งแล้วมาปลูกอีกที่หนึ่งอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เรา ไม่สามารถนะคะ ที่จะได้ผลผลิตเท่าที่ควรนั่นเอง เช่นวันก่อนเราได้ปลูกพันธุ์ ยางเป็นพันธุ์ยางยอดดำเนาะ พอได้แปดปีมาเราก็ตัด ยางเสร็จแล้วยางมันไม่มีน้ำเท่าที่ควร มันก็เสียเวลาแปดปีใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็ลงทุนที่เราลงทุนผิด ต้นทุนเราก็อยู่ในต้นยางมันก็ไม่มีประโยชน์ ก็ปาล์มก็เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเช็คให้ดีนะคะ ก่อนที่จะลงทุน ตอนนี้เราลงทุนระยะยาวเราก็ต้องให้เพื่อนดูแบบยาวๆไปเลยนะคะ เพราะระยะยาวของเราถ้าเราปลูกปาล์มต้นหนึ่ง มันต้องใช้อายุไขของการอยู่ทนและอยู่นานกับเรา สิบห้าถึงสามสิบ ปี ขึ้นอยู่กับการดูแลพื้นฐานของเรา ถ้าเราดูแลใส่ปุ๋ยอย่างดีต้นปาล์มสมบูรณ์มันก็จะอยู่กับเราได้ถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนั่นเองนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ที่เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังในการที่จะลงทุนอะไรต้องมี ความ อ่าศึกษาละเอียดอ่อนพอสมควรแล้วก็ ระยะยาวนะคะทุกคนลงทุนแบบระยะยาวไปเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิปไว้คลิปหน้ามีอะไรเรื่องเล่าเราก็จะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับการทำเกษตรนะคะ ขอบคุณค่ะ เดินมา สักพักหนึ่งก็จะตัดทางเช่นนี้นี่ไง นี่ตรงนี้เป็นนี้เลย เดี๋ยวก็จะเดินมาทางนี้ เดินมาหาทาง หาเดินหาทางออกนะทุกคน แก่ยังอ่ะสตอ โอ้ไม่ไปแล้วล่ะ ไป